อ่ะครับซี่หนุ่มครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ สวัสดี
ับ
ับ
ครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมงานหนังสืออ่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะจริงๆของอูมันเป็นปีที่สองแล้วที่อูมากับมาร์คใช่ไหมมาร์คก็มาปีที่แล้วปีที่แล้วอูกับมาร์คก็มาครับก็ปีแล้วแต่ว่าปีที่แล้วจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกธีมหนึ่งใช่เกี่ยวกับท้องฟ้าแต่ปีนี้เป็นธีมผีครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ
ผมก็ปีที่สองครับปีที่สอง เกี่ยวท้องฟ้า เกี่ยวท้องฟ้าปีที่แล้ว
แล้วเป็นไงครับธีมผีแบบอ่ะยังไงอ่ะยังไงใครพูดเลย
เป็นไงครับสองคน สองคนยังไง
สำหรับปูนกับพี่บูมก็เป็นปีแรกนะครับที่ได้
มั้ย อ่ะ
อ่า
มาแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจเหมือนกันครับผมจากคนที่แบบปกติผมเป็นคนรักการอ่านอยู่แล้วครับผมก็ดีใจที่ได้มาถ่ายทอดหนังสือที่เราชอบมุมมองของเราต่อหนังสือหรือว่าต่อการอ่านนะครับผมและพี่บูมนะครับ
ส่วนบูมนะครับเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือฮะแต่เดี๋ยวบูมจะมาตามหาหนังสือที่บูมชอบในงานนี้แน่นอน
อ่
อ่า
ครับผม
อ
า
ครับ
่า
แล้วอ่ะแล้วธีมน่ะงานรอบนี้นะธีมแบบเป็นหนังสือผีด้วยเกี่ยวกับ
อืม
อ่าใช่ครับผม
ผี มันมีความแปลกใหม่ยังไงบ้างไหมกับรอบนี้
ถ้าเรื่องผีนี่ผมว่าพี่โอ๋นี่เก่ง
ใช่
เอาอีกแล้ว
อืม
เขาถนัดเลย
อืมใช่ไหม
เออพี่อู๋ถนัดเลยอ่ะ
เพราะว่าโดนหลอกบ่อยครับ
โอ้โ
โอ
ใครหลอกใคร
หเจ็บ
้
หลอก
เลย
ใคร
ย
อะไร
หลอก
ขอเลือกสยองสองบรรทัดหน่อยเมื่อกี้ไม่ได้พูด
ครับวันหนึ่งผมตื่นขึ้นมาอุทานแรกวันสองผมหลอกตัวเองเฮ้ย
อ่ะอ่ะ เออ
เอ้ย
จบพอละพอละ
อันนี้ไม่ซื้อ
อันนี้ไม่ซื้อไม่เอา
อันนี้ไม่ซื้ออะ
อะไรแล้วมีไหม
ไม่มี
เออ
ฉีกเลยไม่มี
แต่น้องปูนนี่เขาเป็นคนรักการอ่านนี่ใช่ป่ะแสดงว่าสามารถแต่งเรื่องเล่าได้
ใช่ครับผม
ได้เลยสองบรรทัดนี่ได้เลย
อยู่แล้ว
ครับผม
อ่ะ
อ่ะก็คือปกติผมก็ตื่นขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เจอมาร์คแล้วทีเนี้ยเรื่องราวของผมมันก็ไปอยู่ที่มาร์คแล้วมาร์คยังไงต่อ
อ่าเรื่องเดียวกันใช่ไหมสองคน
สุดท้ายก็โยนให้มาร์กอยู่ดีไปเข้าเรื่องดีกว่าฮะ
อ่ะมาเอาแบบจริงจังเนี่ยมา
เออเอาเห็นวันนี้ว่าปูนมีหนังสือมาแนะนำด้วย
ครับผมใช่ครับ
อืม
มาอ่ะวันนี้เรา
ใครให้มานะ
อันนี้เหรอครับครูทอมครับ
<laughs> โอเค
เออหน้างาน
อุ้ยเขาไม่เรียกว่าครูทอมแล้วพี่ทอมให้มาครับผม
ตอบอ่าแล้วแบบอ่ะเราเนี่ยปกติอ่ะเราทั้งสี่คนเนี่ยแบบชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วไหมหรือว่าด้วยยุคสมัยใหม่ๆอ่ะวัยรุ่นเนาะเดี๋ยวนี้ส่วนมากก็จะอ่านเป็นแบบใน
อ่า
iPad ใน e-book ในอะไรเงี้ยอ่าเราแบบ
ดิจิตอล
อืม
ยังไงบ้างครับกับแบบงานหนังสือยังมีอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ย
ดีนะผมว่ามันดีนะทำให้เด็กรุ่นใหม่แบบเข้าใจในตัวหนังสือมากขึ้นอย่างเงี้ยครับมันผมว่ามันก็มันก็มีบ้างแหละครับที่เด็กที่ไม่ชอบอ่านหนังสือก็มีเด็กที่ชอบอ่านหนังสือก็มีแต่ว่าไม่อยากให้หนังสือมันตายไปจากโลกนี้เพราะว่า
อืม
อืม
เราดูหนังสือเราไม่ได้เสียสายตาเท่าเราดูจอโทรศัพท์
อ่า
อ่าครับผม
แล้วมันก็ยังเป็นเสน่ห์เนาะที่เราแบบ
ใช่มันเป็นเสน่ห์แบบบางทีอาจจะเป็นเหมือนหนังสือที่เขียนจากลายมืออย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันก็แค่พิมพ์เอามันไม่ได้เห็นลายมือของคนที่อยากถ่ายทอดออกมา
อืม
พี่ปูนะครับมันมีอะไรอยากจะพูด
จริงๆก็ผมผมว่าหลายๆคนอาจจะกลับมารักการอ่านได้แบบว่าจากงานงานนี้เลยครับผมแล้วจริงๆผมอ่ะมีมีหนึ่งคนในนี้ทำให้ผมกลับมาอ่านหนังสือด้วยนะเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวนะคืออูนะครับในวันนั้นแบบวันที่ผมแบบว่าตอแต้นิดนึงอะไร
อ่ะ
อ่า
เงี้ยเหมือนเหมือนอูให้หนังสือมาแล้วผมอ่านแล้วผมเอ้ยผมทัชมากเลยก็เลยกลับไปดูหนังสือที่บ้านแล้วเจอเล่มหนึ่งของพี่นิวกลมครับผมก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเราก็เลยลองอ่านแล้วเออมันก็ feel feel ดีอะไรเงี้ยก็เลยอ่านอ่านเลยทีนี้ครับผม
อืมมีใครอยากเสริมอะไรไหม
น้องมาร์คมีไหมครับ
ฮะ สำหรับผมก็ถ้าถามผมว่าผมเพิ่งเรียนจบมาไม่นานสำหรับการอ่านหนังสือนี่ยังไม่ได้ห่างหายจากตัวผมไปนานมากแล้ว
อ่า
โอ้โหคือเราคืออ่านประจำเลย
ไปเวนั้นแล้วไปเวนั้นแล้ว
เด็กเรียนเด็กเรียน
อ่ะพี่บูม
อันอย่างอย่างในส่วนตัวบูมนะครับ อย่างที่บูมบอกก่อนหน้านี้คือบูมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่ แต่พอเหมือนแบบอ่าคือตอนช่วงที่เราเรียนนะครับ คือมันมันเห็นได้ชัดเลยระหว่างที่เราอ่านหนังสือเรียนในแบบเดียวกันนะครับ เนื้อหาที่อยู่ในแท็บเล็ตหรือว่าในดิจิตอลกับตัวที่เป็นหนังสือที่เป็นกระดาษนะครับ การที่เราทำความเข้าใจหรือว่ามีสมาธิกับมันอะในกระดาษมันจะส่งเสริมมากกว่าเยอะ
อ่าใช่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 
เหมือนพอเราอ่านในแท็บเล็ตหรือดิจิตอลคือเราสามารถวอกแวกได้
สิ่งเร้ามัน
อ่า
สัก <laughs> สักพักหนึ่งเราจะแบบเอ้ยออกไปทำอย่างอื่นดีกว่าแต่
เยอะ ใช่สิ่งเร้ามัน
อืม
พอเป็นแค่เทคหนังสือเล่มหนึ่งมันเหมือนเปิดไปเพื่อไปหน้าต่อไปเฉยๆ
เยอะ อืม
มันสามารถแบบทำให้เรามีสมาธิหรือว่าจดจ่อกับตัวหนังสือได้ยิ่งกว่า
อืม อืมอืม
การอ่านในตัวแท็บเล็ตหรือว่าในแพลตฟอร์มอื่น
ใช่ครับ
อ่
อ
ๆ ซึ่
ื
า
ง
ม
อย่างที่ทั้งสามคนบอกว่าคือไม่อยากให้การอ่านหนังสือนี่คือหายไปเลยเพราะว่า
ครับ
คือการอ่านหนังสือเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าคือมันมันส่งเสริมด้านหลายๆด้านมากไม่ใช่แค่ด้านสมาธิอย่างเดียวคือหลายๆคนอาจจะได้ประโยชน์จากมันมากกว่านั้น
อืม
เช่นอ่านปุ๊บแล้วอาจจะมีความคิดอื่นๆมากขึ้น ได้ประโยชน์จากการอ่านอาจจะเป็นแค่ข้อข้อความเล็กๆก็อาจจะทำให้สร้างแรงบันดาลใจอื่นๆในอนาคตได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อืมอ่ะ โอเคถ้างั้นอ่ะให้พวกเราทั้งสี่คนนะฝากหน่อยครับงานหนังสือเนี้ยจะมีวันไหนบ้างยังไง
อ่ะครับผมก็ฝากด้วยครับงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติครั้งที่ยี่สิบเก้านะครับผมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผม
มีวันที่สิบถึงยี่สิบตุลาคมนี้ครับ
ครับผมทีมงานเป็นธีมผีนะครับผมแล้วก็คอนเซปต์งานเป็นอะไรนะ อ่านกันยันโลกหน้านะครับ
นะยังไงก็
มาได้แต่กี่โมงพี่บูม
อะไรครับ
มาได้แต่กี่โมงครับ
โอ้หลายโมงเลย น้องมาร์คถ้าส่งมาอย่างงี้
สิบโมงถึงสามทุ่ม
สิบโมงถึงสามทุ่มนะครับจริงๆแล้วมาได้สิบโมงหรือว่ามาก่อนก็ได้เพราะว่าใจเรารักการอ่านเกินอ่ะมาก่อนได้ฮห้าถึงฮเจ็ดนะครับผมชั้น
เออ อ่ะมารอเปิดเลยรอเปิดเลย
อ่าชั้นแอล
แอลจีนะครับผม
จี เอ
อ่า
ยังไงก็ฝากทุกๆ
อ
นี่แหละ
คนมากันเยอะๆด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
นี่แหละโอ้โหถูก
อ่าโอเคอ่ะถ้างั้นนะมาพูดถึงของเรากันหน่อยอ่ะ
อืม
สี่หนุ่มเนี่ยมาจากเรื่อง วี อาร์
ครับผม
ครับผม
อ่า
อ่าล่าสุดเนี่ยเราไปแฟนมีตที่เวียดนามกันมา
อือฮึ
อ๋อใช่ครับใช่
ครับผม
เป็นไงบ้างครับได้ไปเจอแฟนๆต่างประเทศ
แล้ว
อื้อหือเป็นไง
โอ้เอา
เอาจริงน่ารักนะ
ใช่แฟนคลับเขา energy ดีมากเลยครับผมที่เวียดนาม
ใช่แล้วครับ
ใช่จริงๆเพิ่งเคยไปอ่า
เป็นการทำงานที่เวียดนามครั้งแรก
ใช่ทำงานที่ต่างประเทศครั้งแรกด้วยแล้วก็แบบ เราก็ตื่นเต้นมากๆเลยเราไม่รู้ว่าแบบเออคนทางนั้นจะเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยเราก็แบบตั้งหน้าตั้งตารอผู้ชมหรือว่าแฟนแฟนๆแบบในแต่ละอ่าแต่ละที่อยู่แล้วแต่ละเมืองอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วแบบพอไปเจอที่เวียดนามแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาให้การต้อนรับเราดีมาก
อ่า ใช่แล้ว
ทุกทุกอย่างเลยทุกเรื่องเลยทั้งการมาหรือว่าการเสียงกรี๊ดกราดหรือว่าแบบ การร่วมแบบร่วมสนุกร่วม enjoy กับเราอย่างเงี้ยครับเขาก็ให้การต้อนรับเราดีมากเรารู้สึกโอเคมันฟูมันอิ่มในใจอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอออยากทำงานอยากทำอะไรต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อยากไปกลับไปที่นั่นอีกอยากกลับไปซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้วยความที่ไปครั้งแรกเนี้ยเราต้องเตรียมความพร้อมไปขนาดไหนบ้างคะ
จริงๆเออจริงถ้า มันผมว่ามันเหมือนเตรียมการพร้อมเหมือน fan con ที่ไทยเลยนะเพราะว่า fan con ที่ไทยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันก็เป็นการเตรียมพร้อมที่แบบเต็มที่มากๆเหมือนกันก็มีการซ้อมมีแบบ
อ่า
เอ่อดูท่าซ้อมท่าซ้อมอะไรเพราะว่าเอ่อหมวดมุกของอู๋พี่บูมมันก็มีท่าเต้นนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
แต่สิ่งที่แปลกไปอาจจะเป็นบรรยากาศรอบข้าง
ใช่จะ
อ่า
มากกว่า
เป็นบรรยากาศรอบข้างอาจจะเป็นสถานที่ผู้คนอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ใช่ครับ
อ่าแล้วพี่ปูนนะคะคุณ
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ไปแล้วแตกต่างคือก็คืออย่างที่ทุกคนบอกครับเป็นบรรยากาศเป็น stage บางทีเราก็ต้องมีวันที่แบบว่าเหมือนไป run กันก่อนว่าแบบเออ stage จะเป็นยังไงเราจะออกทางไหนมันก็ไม่ได้เหมือนที่ไทยซะทีเดียวอะไรเงี้ยครับผมมีลูกเล่นใหม่ๆบ้างเล็กน้อยครับผม
พี่ม้าครับ
ส่วนผมก็ตื่นเต้นครับไปนู่นก็รู้สึกตื่นเต้นก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับแต่ว่าก็มีความสุขครับผมเพราะว่าทุกคนที่นู่นนี่ enjoy กับเรามากครับผมทำให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยตอนแรกที่ตื่นเต้นพอเห็นทุกคน enjoy กับเราเราก็มีความสุขครับผม
ใช่
ตอนนี้เราก็ไม่ได้มีแค่แบบอันนี้คือยังเพิ่งที่แรกเนาะเรายัง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีอีกหลายที่เลย
ใช่ครับผม
เรามีอีกหลายที่ครับผม
ที่แบบอ่าแฟนๆยังแบบรอไปติดตามกันได้
ใช่ครับเดี๋ยวเดือนหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปญี่ปุ่นนะครับกับ
ใช่ครับผม
มาเก๊ามาเก๊า
ไม่แน่ใจว่ามา
มาเก๊าครับผม
มาเก๊าใช่ไหม
มาเก๊าอ่ะมาเก๊าญี่ปุ่นกับมาเก๊า
ก็
อืมใช่นะครับเราเจอพวกเราได้นะครับเลยว่าบอกเลยว่าโชว์จัดเต็มแน่นอน
ใช่
อ่า
ครับผม
แล้วเราเตรียมอะไรไปบ้างตอนนี้ญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นกันเลย
ก็เสื้อผ้าครับ
ใช่ตอนนี้
อ่
เสื้อผ้า
เตรียมเสื้อผ้าเริ่ม
าแฟชั่นเซ็ตเนาะ
ใช่
เป็นการแพ็คของ
ครับผม
อ่าตอนนี้รู้สึกว่าต้องซื้อกระเป๋าใหม่ครับเพราะว่าแบบว่ากระเป๋าอันเดิมมันมันเล็ก
ครับ มันเล็กไปแล้ว
อันนี้เราเดี๋ยวเราไปต่อไงครับเราเราไป
ครับผมอ่า ใช่ครับผม
อ่า
ต่อแบบหลายๆวันนี้เราต้องเอาเสื้อผ้าไปเยอะหน่อย
ครับ
อืม
ส่วนผมก็เตรียมจิตวิญญาณไปครับตอนนี้รออยู่สนามบินแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปครับ
จิตวิญญาณอ่า
อ่า
ตัวยังอยู่นี่อยู่ครับ
อย่าลืมเอานี่ด้วยสติ
สติอ่ะสติอยู่นู่นแถวแถวนู่นอ่ะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวนี้เอาสตางค์ไปเพราะว่าเดี๋ยวสตางค์ก็ต้องไปอยู่แล้ว
เออครับผม ครับผมให้วินนี่เป็นคนพาไปแล้วกัน
อ่า
ใช่
อ่า
นะครับเออ
แบบนี้จะขนเซอร์ไพรส์ไปฝาก inter fan แบบไหนบ้างยังไงบ้างคะ
โอ้ยผมบอกเลยว่ารอบนี้
โอ้โหมาร์คเต้นมาร์คเต้นครับมาร์ค
ไอ้ผมบอก
ใช่ครับ
ผมบอกเลยว่ารอบนี้จัดเต็ม
เดี๋ยวมาร์ค
ครับ
นี่
อ่
ผม
เอ้ยไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่า
า
spoil
ใช่ผม
อ่ะ
เราเต็มที่เราก็จะเต็มแน่นอนไม่น้อยหน้ากว่าแฟนคอนที่ไทย
ใช
อ่าครับผ่
แล้ว
บอกเลยว่าโอ้โหเต็มสูบ
ม
อืม
จะ
เรียกว่าแต่ละประเทศนี้ก็มีความแตกต่างกันออกไป
แต่ละเมืองก็แตกต่างกัน
ใน part การ
ใช่อาจจะมี
หน่อย
part เล่นเกมหรือ
อืม
ใช่เป็น
วัฒนธรรมที่เราแบบว่า
อ่าใช
กิจกรรม
adapt ตาม่แบบว่าที่นั่นครับผมอย่างไปเวียดนามเนี่ยครับผมเราก็จะมีเหมือนแบบเป็น
ใช่ใช่
paint
เป็นเล่นเกมเป็นใช
รูปภาพเล่นเกมวัฒนธรรมของเขาใดๆใช่ครับ
่ตามแบบวัฒนธรรมของเขาครับ
อืม
แล้วก็เนี่ยอ่ะเราทั้งสี่คนเนี่ยอ่ะพอด้วยความที่พอ วี อาร์ เนาะผลตอบรับค่อนข้างดีใช่ไหมเราก็ยังมีผลงานต่อกัน
อัน
อ่
อีก
แน่
อ่
นี่
า
จริงปะ
าเอ้ย
อ่
เนี่ย
จริงเนี่ย
า
พี่ไม่รู้มาก่อนเลยนะ
ทำไมรู้ได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
อืมอ่ะตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรกันอยู่ครับ
สายลับ
ถ่ายเรื่องอะไรอยู่พี่
อ๋อ
พี่เพิ่งเริ่มหนู
ถ่าย
ฮะ
จะเสร็จแล้วดิ
เออหนูจะเสร็จแล้วหนู
เออ
หนูจะเสร็จ
ก็ตอบ
ครับผม
แล้วดิ
ไปก่อน
เออ
อ่าสำหรับอ่ะฝากเลยกันว่าเราสี่คนเนี่ยก็เล่นอยู่ในเรื่องเดียวกันคือสายรหัสเทวดาครับ
ครับผม
ครับ
ผม
ใช่แล้วครับ
ผม แล้วเรื่องนี้ก็จะแบ่งเป็นสาม part นะครับผมมาร์คปูนก็จะอยู่ part หนึ่งพี่อู๋พี่บูมก็จะอยู่อีก part หนึ่งครับผม
ถั่วต้มครับผม
ใช่แล้ว
ครับผม
ตอนนี้ก็อยู่
เป็น character เป็นยังไง character
character ผมคือโอ้โหหนุ่มสปอร์ตบ้านรวย
ผมเท่นิ่งขรึมเลยคนเนี้ย
อืม
อืม
อืมครับผม
คนจนติดดินฮะไม่ใช่
ส่วนปูนก็จะเป็นแบบแก๊ง boy ๆแบบว่าเหมือนเหมือนจะห้าวๆนิดนึงแต่จริงๆก็คือติ่มๆอะครับผมแล้วก็มีเขามาคอยดูแลในเรื่องใช่แล้วพี่อู๋พี่บูมนะครับ
ครับ อืม
โดนดูแลอีกแล้ว
อีกละอีกละทุกเรื่อง
ดูแลตัวเองไม่ได้เลย
ไม่ก็ดูแลได้แต่มีเขาคนเขาอยากจะดูแลไง
อ่
อ่า
อะไรเงี้ย
เป็นอย่างนั้นไป
า
เออดูแลฝ่ายเดียวมันเหนื่อยเนาะ
อืม
อ่ะฝั่งเรา character
นี่เจอเรื่องที่เหนื่อยแล้ว
อ่ะ character ของเราสองคนเป็นยังไงคะ
โอ้ผมเกี้ยวกาดเลยครับผม
นี่
ผมจะบอกว่าเลือดเลือดร้อนเป็นคนเลือดร้อนเนี่ยเป็นคนแบบห่วงแฟน
นี่
มันแตกต่างจากซีรีส์ที่เราเล่นก่อนหน้านี้ไหมคะ
อันนั้นมันเป็นอยู่ในมหาลัยครับ แต่ว่าพอพอมาเรื่องสายรหัสนี้มันรู้สึกเหมือนตัวละครจะจบไปแล้วมันก็มีมีความ
จบไปแล้ว โตขึ้น
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นโตขึ้นครับผมเรื่องอะไรต่างๆ มันก็จะโตขึ้นเรื่อย
อืมเรียกว่ามันก็
อ่า
ใช่
ท้าทายอีกหนึ่งบทบาทหนึ่ง
ๆอุ้ยรู้สึกว่าตัวละครนี้ท้าทายมากครับ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่ามันใจร้อนเกิน
อ่
ใจร้อนเกิน
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เราปกติเราเป็นคนใจเย็น
า อืมแต่ละคนนี้ต้องทำการบ้านหนักขนาดไหนคะ
อืม สำหรับผมก็เป็นคนนิ่งๆครับแค่ปรับลุคให้มันดูแบบ
ไม่เขาถามว่าทำการบ้านหนักขนาดไหน
ทำการบ้านนะ
อย่าเพิ่งดียังไม่ถึงอ่ะ
ก็นี่ไงกำลัง
<laughs>
ปูก่อนปูก่อน
ปูก่อน
เอ่อดูก่อนดี
อ๋อปูก่อนโอเคมา
ยังไม่ถึงกุ้งเลยปูก่อน
แต่แขนเพลีย
อันนี้ไม่ซื้อนะ
อันนี้ไม่ซื้อนะอันนี้ไม่
เอาไม่ให้ไม่
อะไรอ่ะทะลงทะเล
หาเลยนะ
ไม่ให้
อะไรอ่ะ
เออไม่กิน
ลืมแล้วเนี่ยพูดอะไรไปเนี่ยสำหรับผมก็ ไม่ได้ยากมากครับ character ของตัวนี้แต่ว่าต้องไปปรับให้ตัวเองดูแบบว่า smart ขึ้นอะไรเงี้ยครับผมอ่
อ่า
โอ้ไม่น่าล่ะเดี๋ยวนี้มีใส่นาฬิกงนาฬิกาแหวนเพชรโอ้โห
า เอ้ยกา ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ
นึกว่า method acting <laughs>
ครับ
เออตีกงตีกอล์ฟมือนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผม
เออเดี๋ยวนี้นะ
คุยธุรกิจอ้
เอา
โอ้โหเดี๋ยวนี้อื้อหือพี่พี่เล่นเปตอง
าว
เออส่วนของปูนก็จะเป็นเป็นอ่าพวกเคมีกลุ่มอะไรเงี้ยครับผมแบบว่าก็จะเข้ากับพี่บุ๊กกับเจเจบ่อยมากเกือบจะทุกซีนทั้งวันก็แบบว่าด้วยความที่เขาเล่าในฝั่งของแบบว่าฝั่งพี่บุ๊กด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ทำให้แบบว่าเราต้องเข้าเคมีเข้าขากันดีแล้วเป็นเล่นเป็น comedy แบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเรื่องนี้ก็เลยแบบว่าต้องจังหวะโบบาต้องลงตัวพอดีก็เป็น
อืม ชายเมียง
เชียงใหม่เว้ย
ชายเลียง
เชียงรายเอ้ยหมี่เกี๊ยว
ชายสิ โอเค
<laughs> ครับผมก็เป็นอะไรประมาณนี้ครับผมเป็นเคมีกลุ่มครับ
ตึงเนาะ
ต่อหนึ่ง
เอ้ย
แล้วฝั่งเราสองคนล่ะ
ครับผม โอ้มานี่เลย
เอา
อะไรนะครับ
<laughs> ฟังเราสองคนเป็นยังไงแบบ
character ต้อง
conductor ของเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
แก้หน่อย
character
อ๋อโอเค
อ๋อ character ของบูมมันจะโตขึ้นครับเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือพูดมากขึ้นครับเพราะว่าเรื่องที่แล้วไม่ค่อยได้พูด
อ่า ใช
อ่ะ
อัน่เนี้ยโหบทยาวไปหน้ากระดาษวันนั้นถึงกับวันนั้นเห็นที่น้องเพิร์ทถ่ายลงปะ
ไม่แล้วค่ะ อ่ะเห็นแล้ว
คือนั้นของจริงนะ
คือวางไว้ตรงหน้าเลยใช่ไหม
คือมันยาวจริงต้องวางไว้ที่ยืมหน้าอู่มาจำบทหน่อยเมื่อกี้มันจำไม่ได้จริงๆครับมันยาวจริงๆนะ
อ่า
ใช่เราเป็นคำตอบของเขานะครับ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยไปเวนั้นได้ยังไงอ่ะ
อุ้ยมดกัดอุ้ยมดกัดมดกัด
เฮ้ย
ไม่มีมนต์นะ
ไม่แต่สิ่งที่ท้าทายสิ่งที่ท้าทายของตัวละครมีอะไรอีก
สิ่งที่ท้าทายของตัวละครอูอูอะครับมันด้วยความมันโตขึ้นแล้วมันเลือดร้อนขึ้นอะว่ามันท้าทายที่มันเลือดร้อนนี่แหละครับแล้วก็
ช็อต
character มันไม่เหมือนแทนเลยนะครับเวลาอ้อนแฟนก็ต้องอ้อนอีกแบบหนึ่ง
อืม
อ่ะอ้อนแบบไหนขอดูหน่อย
เวลา ไม่ไม่ไม่ได้คุยด้วย
เอ้า
เห็น
จริงไม่เอาอันนี้ไม่ซื้อไม่ชอบ
ฉีกแล้ว ไม่เล่นซะแล้ว
พี่อยากรู้ได้ไหมถ้างั้นพี่อยากรู้ก่อนอันนี้จะเป็นแบบแฟนป่าอย่างเงี้ยอ่ะ
เออนี่อ่ะ
อ๋อจะเป็นหมาเด็กครับแต่ก่อนนี้แบบเขาบอกว่าเป็นหมาเด็กเดี๋ยวนี้เป็นน่าจะ
แล้วรอบนี้เราจะยังไง เออ อ่า
พิทบู
เออน่าจะเป็นพิทบูล
อ่า
น่าใช่ <laughs> อะไร
จะเป็นให้ได้เลยดิ จะเป็นให้ได้เลยดิ
<laughs> แล้วก็ต้องช่วงนี้ก็เข้าไปฟิตหุ่นอยู่ครับให้
เฮีย
เฮ้ยก็ไม่มีใครถามอะไรเลยบอกจะเป็น
มันสมกับ character
ไม่ไม่ไม่ คือ
อะไรดิ
ไม่เราบอกไงว่าการทำการบ้านของเราคือการฟิต
ถ้า
อ๋อการออกกำลังกาย
หุ่นของเราให้มันเข้ากับ character
เออ
นะ
คือถ้าอยากรู้อย่างหนึ่งว่าแขนเสื้อนี่มีไว้ทำไม ทุกวันนี้เว
มีอยู
เวลาเขาโพสต์ลงโซเชียลเดี๋ยวนี้นะเขาไม่มีแขนเสื้อแล้วนะ
่
จริง
เขาใส่แต่แขนกุดตลอดเลยนะ
เวลาที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยมันจะยกอะไรเยอะอะไรลำบาก
มันจะล้างไงเออ
แมงเพื่อความธรรมะ
ไงใช่
ผมเห็นล่าสุด
ทแมง
มันจะรัดไง
คุณไปคาเฟ่คุณก็ใส่แบบนั้นนะ
เอ้ยแต่เมื่อกี้ผมเห็นคุณมาร์คตอนก่อนเดินมาสัมก็เดินเบ่งเงยอย่างเงี้ยนะเออ
เออใช่นี่เห็นเดินเบ่ง
นิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะ
อ่า
ครับผม ก็อยากจะรู้ว่าจะฟิตสักแค่ไหนกันเจียว
เฮ้ยอยากรู้มาดูที่บ้านนี่
เอ้ย
เอ้ย
นี่เอาเลย
เอางั้นเลย
ไอ้สำนี้มันแปลกๆไม่
ยังต้องมีเราอยู่ไหมหรือยังไง
เออใช่ยังไงตะไบกันไกล
อ่ะไปกันต่อ
อ่ะแล้วเรื่องเนี้ยเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับอันนี้มีนั่น
อ้า
โอ้
บ้างยัง
ว
โห
เอาเป็น
น่าจะประมาณปีแปดศูนย์นะประมาณนี้
อืม
อ้าวผม
อ๋อ
ใช่ใช่ได้อยู่
ครับเอา
แปดศูนย์คือเหลือแค่แปดศูนย์เลยนะครับต้องย้อนกลับไป
ใช
อุ้ยตายละ
ใช่
เป็นสูตร
ไม่ได้อีกแปดสิบปีข้างหน้าหรืออะไร
ครับ
ใช่
ไม่ใช่
ผม
พศแปดสิบ
เอาเป็นว่าเร็วๆนี้ครับผมเร็วๆนี้ครับ
เออเร็วๆนี้เพราะอัน
อ้าว
ใช่นะครับ
นี้คือมันจะเป็นแบบแยกไหมแบบเหมือนแบบอ่ะ part part แรกเนี่ย on ก่อนแล้วค่อยๆทยอยถ่ายไปหรือว่าจนเสร็จทั้งหมดก่อนแล้วถึงจะพร้อม
ใช่ คือจริงๆทั้งทั้งสาม part เนี่ยครับคืออยู่ในจักรวาลเดียวกันคือเรื่องคือเชื่อมกันหมดเลยว่าอย่าง
ใช่
part ปูนกับมาเงี้ยวิศวกรรมประสาทก็
อืม
อาจจะมีพี่อู๋พี่บูมาโผล่มาจอยด้วยบ้างแล้วก็จะเปิดไปแล้วเขาก็จะแบบว่าไปมีบทเนื้อเรื่องของเขาใน part ของเขานะครับผม
ผมว่าส่วนเรื่องการถ่ายทำผมว่าถ้ามันถ่ายไม่ทันจริงๆเขาก็คงต้องให้ on แล้วก็ถ่ายไปอะครับแต่ว่าถ้ามันมีคิวแล้วก็ถ่ายทันเขาก็น่าจะถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วก็ตัดตัดต่อแล้วก็ on ทันเวลาแน่นอน
อ่า
แสดงว่าเขากำหนดเวลา
อืม
on มาเรียบร้อยแล้ว
ก็อู๋คิดว่าน่าจะกำหนดมาแล้วนะครับคร่าวๆคร่าวๆครับผม
อืมแต่ก็เนาะ
ไม่นานเกินรอคิดว่าไม่นานเกินรอ
ใช
อืม
เพราะว่าอย่าง part ของน้องๆนี่ก็คือใกล้จะเสร็จกัน
่ น่าจะน่าจะ
ใกล้
หมด
ใกล้เสร็จ
มากแล้วผมใกล้จะเสร็จ
แล้ว
แล้ว
แล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับ
ว่ามันไม่ไม่น่าเยอะมากขนาดนั้น
ใช่แล้วครับยังไงก็
แล้วก็ด้วยความที่แบบน้องของเรานิยายก็มี
อ่า
อืม
ถ้าอยากอยากรู้ก่อนอ่านได้เออเรามางานหนังสือ
อยากรู้ก่อนนี่ทำไง
แต่ว่ามันมีการดัดแปลงนะครับผมแล้วก็ยังไงคือถ้าใครอยากติดตามเป็น
ทั้งที อ่า
original version อะ
อืม
ติดตามได้จากทางเป็นนิยายเลยครับผมส่วน
อ่า
ครับผม
ใช่ว่าในงานงานหนังสือที่นี่ก็มีขายนะก็สามารถมาซื้อไปอ่านได้นะครับแบบถ้าสำหรับใครที่แบบอยากแบบ
อ่า ซ้อมก่อนเตรียมตัว
ได้แบบ ลองลิ้มรสไปก่อนนะเป็นแค่น้ำจิ้มก่อนนะน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปก่อนพออยากแล้วถ้าอยากดูเป็นภาพนี่ต้องรออีกนะ
อ่า อ่า นี
ครับผมเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับผม
ต้องรอในซีรีส์ขอ่งเราเนาะ อ่าโอเคทางงานเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ครับ
ับ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
อินเสิร์ตจ้า